เคยสงสัยไหมว่า เงินที่เราใช้ทุกวัน จริง ๆ แล้วมันคืออะไร ทำไมกระดาษหนึ่งใบ หรือเลขในแอปธนาคาร ถึงสามารถแลกกับแรงงาน อาหาร หรือแม้กระทั่งบ้านหนึ่งหลังได้ จุดเริ่มต้นของระบบการเงินโลกไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มาจากความเชื่อ ตอนที่ 1 การแลกเปลี่ยน ยุคแรก ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ก่อนมีเหรียญ ก่อนมีธนบัตร มนุษย์ใช้วิธีแลกเปลี่ยนสิ่งของกันโดยตรง ข้าวสาลี แลกกับผ้า ไก่หนึ่งตัว แลกกับเกลือหนึ่งถุง แต่วิธีนี้มีปัญหา เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการสิ่งที่อีกคนมี และหลายครั้งการแลกเปลี่ยนล้มเหลวเพราะไม่มีความต้องการตรงกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหาตัวกลาง
ตอนที่ 2 การถือกำเนิดของเงินโลหะ เมื่อการแลกของต่อของเริ่มไม่พอ โลหะที่หายากอย่างทองคำและเงิน กลายเป็นตัวแทนมูลค่าที่ทุกคนยอมรับ ราชวงศ์โบราณเริ่มตีตราเหรียญเพื่อรับรองความบริสุทธิ์ ความน่าเชื่อถือเริ่มถูกสร้างขึ้นด้วยตราประทับของรัฐ เหรียญทองคำที่ถูกตีตราทำให้เกิดความมั่นใจว่าราคาที่แลกเหรียญจะไม่ลดลงง่ายๆ ตอนที่ 3 จากเหรียญสู่ธนบัตร โลหะมีค่า หนัก พกพาลำบาก จึงเกิดสิ่งใหม่ คือธนบัตร แรกเริ่มเป็นแค่ใบรับฝากทองคำ แต่เมื่อทุกคนเริ่มใช้ใบนี้แทนทอง มันก็กลายเป็นเงินไปโดยปริยาย ความเชื่อเริ่มแข็งแรงขึ้น และธนบัตรกลายเป็นสัญลักษณ์ของมูลค่า ที่ง่ายต่อการพกพาและแลกเปลี่ยน
ตอนที่ 4 ระบบธนาคารถือกำเนิด เมื่อคนฝากทองไว้กับร้านทองมากขึ้น ร้านทองกลายเป็นผู้ให้กู้ นี่คือจุดเริ่มต้นของธนาคาร พวกเขาให้กู้มากกว่าทองที่มีอยู่จริง และนั่นคือจุดเริ่มของเงินที่เกิดจากหนี้ ตอนที่ 5 มาตรฐานทองคำ Gold Standard เพื่อควบคุมระบบ หลายประเทศกำหนดให้หนึ่งธนบัตรเท่ากับทองคำจริง เรียกว่าระบบ Gold Standard ระบบนี้ช่วยสร้างเสถียรภาพ แต่ก็จำกัดการเติบโตของเศรษฐกิจ และทำให้การพิมพ์เงินถูกควบคุมอย่างเข้มงวด
ตอนที่ 6 ดอลลาร์และสงครามโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สองดอลลาร์สหรัฐถูกผูกกับทอง และประเทศอื่นๆ ก็ผูกเงินของตนกับดอลลาร์อีกที ระบบนี้เรียกว่า Bretton Woods แต่ในปี 1971 สหรัฐยกเลิกการผูกทองอย่างเป็นทางการ และโลกเข้าสู่ยุคของ Fiat Currency ตอนที่ 7 เงินที่ไม่มีอะไรหนุน Fiat Money คือเงินที่ไม่ได้หนุนด้วยทอง แต่หนุนด้วยความเชื่อมั่นในรัฐบาล เงินไม่มีมูลค่าในตัวเองอีกต่อไป มันมีค่า เพราะเรายอมรับว่ามันมีค่า โลกที่เราอยู่จึงถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อร่วมมากกว่าทองคำในคลัง ตอนที่ 8 การเกิดของเงินดิจิทัล เมื่อโลกเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี เงินกลายเป็นเพียงตัวเลขในระบบ และวันนี้มีแม้แต่เงินที่ไม่มีธนาคารควบคุมอย่างบิตคอยน์ผู้คนเริ่มตั้งคำถาม ถ้าเงินไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาล แล้วเรายังต้องเชื่อใคร บทส่งท้าย เข้าใจเงินเท่ากับเข้าใจโลก เงินไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ใช้ซื้อของ แต่มันคือเครื่องมือควบคุมพลัง เมื่อคุณเข้าใจประวัติของมัน คุณจะเข้าใจว่าโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยอะไร ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่มีเงินมาก แต่คือการเข้าใจวิธีใช้มัน และไม่ตกเป็นเหยื่อของระบบ เรียนรู้เรื่องเงินคือการปลดล็อกอนาคตของตัวเอง